เอามื้อนี้มื้อลอยกระทง นะครับลอยกระทง เบิ่งน้องพี่เฮ็ดกระทง
สวัสดีครับ
มีคู่ลอยไปล่ะเฮ็ดกระทงนี่ฮะ มีคู่ลอยไป
บ่มีหรอกครับ
มีหรอครับ
แบบนี้มันว่าผมวะ เออมันละแล้วก็
ขั้นแรกเริ่มต้นที่ยังไง
ปาดต้นกล้วยมาครับ ไปเอาต้นกล้วย
อืม
แล้วก็ปาดมันพอดีครับ ถ้าปาดบางเกินไปมันก็สิจมครับ
อ๋อ ประมาณ2 นิ้วความหนาแม่นบ่
นิ้วหนึ่งหรือ2 นิ้วนี่ครับ
2 นิ้วเออ ตอนนี้เฮ็ดอิหยังเนี่ย
กำลังเฮ็ดอัน นี้ครับ
จีบเฮ็ดจีบ
เฮ็ดครับแม่นเฮ็ดจีบ
เออ เฮ็ดจีบกระทง
โอ้ มันไกลดิ
เริ่มเขินแล้วครับตอนนี้
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
อันนี้เขาฉีกนี่สิเฮ็ดอิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังอะตัวนี้
อ๋อเฮ็ด อิหยัง
จีบ
จีบใบสีไหมครับคล้ายๆจีบใบสีก็พับมาแบบนี้นะครับ
จีบ เออเบิ่งครับพี่น้อง
แล้วก็พับมาให้มันเป็นกัน มาแบบนี้นะครับมันแบบนี้นะครับ
เออ เออเออ
แล้วก็กล้วยมาแบบนี้ แบบนี้นะครับ เฮ็ดเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราสิพอเลยครับ
เบิ่งพี่น้อง อ๋อ
แบบนี้ครับ
อ๋อ เคิ้นอิหยังก่อ จีบ
จีบใบสีครับ
จีบใบสี
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอย
ผู้ซอยมาแล้วครับ แต่ว่าผู้ซอยเบิ้งครับ มาแล้วปูสาดนั่งเบิ้ง <laughs> ผู้ซอยครับ แม่เพื่อนนั่นแหละนะครับ
เดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้ว
ตอนนี้กำลังเฮ็ดจีบหน่อยอีก
รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็ม
ใกล้สิแล้วแล้วครับใกล้สิแล้วแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือดอกไม้แม่นบ่ บัดนี้เราเหลือดอกไม้มาประดับแม่นบ่บัดนี้ ตัวกระทงนี่คือสิแม่นขั้นตอนสุดท้ายครับตอนนี้
เอาเทียนมาปักครับ เทียนกับเอาดินน้ำมันมาติดใส่
บ่ธรรมดานะครับ
ว่างกลางแล้วก็เทียน
บ่ธรรมดานะครับเฮ็ดได้ขนาดนี้ มายกโชว์ดู มา นี่ครับ ได้แล้วครับ หน้าตาของ กระทงหลงทาง ยิ้มใส่กล้องงานนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปหาดอกไม้มาใส่กันบ่เนี่ยมาประดับอีกเทื่อนึง เบิ่งประดับดอกไม้แล้วก็สิงามไปอีกนะครับ ไปหาดอกไม้ อันนี้ไว้นี่ก่อนแม่นบ่ ไปหาดอกไม้ได้แล้วแล้วครับเอามาโชว์ เบิ่งนะครับ
เสร็จแล้วครับ
นี่ครับ กระทงน้องพี่นะครับ นะครับ
สิไปลอยใส่
กระทงน้องพี่ยกโป้ยกโป้ เนี่ยนะครับ พี่น้องอยากได้วะครับ ไม่ต้องไปเฮ็ดยากครับมาสั่งน้องพี่20 บาทมานะครับอันนี้เท่าไหร่อันนี้
อันนี้20 บาทครับ
20 บาท
ถือเลยครับ
ถือ
ซื้อจักร้อยนะครับ
ซื้อจังหน่อยอร่อยเด้อ
20 บาท
โอ้สวยเลยครับนี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคโอเค
เอาน้ำใจคือได้มาอยู่นี่
นะครับเดี๋ยวไปร้อยกันนะครับวันนั้น
ได้อ้ายพามา
ไปร้อยกันสิไปร้อยใส่นี่
ไม่รู้ครับ บ่แน่ไปตลาด
ฮะ ปาดทั่ว สิเข้าในเมืองเลยป่ะ
สาวจะไปร้อยกับผู้สาว
เออ
แม่น
มีบ่มีบ่มีครูไป
บ่มีหรอกครับ
เอา <laughs> เอาครับเดี๋ยวพอกันไหมนะครับนี่คือกระทงน้องพี่นะครับเพียรเองกับมือนะครับ พอกันไหมในคลิปหน้านะครับผมกับ Nuna พาเบิ่งอิสาน
กันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ